สวัสดีค่ะ ณณาลูกสาวหลาเลี้ยงงัวมื้อนี้ เอางัวออก กินหญ้าน้ำหนาบ้านขังแต่คอกไรจอยไปแล้วณณา ณณาอยู่ซ้ายฝุ่น อยู่ห่มบักตะกบฝุ่น เป็นเด็กเลี้ยงวัวมื้อนี้ทั้งหน้าที่ณณาของวัวหน่อยมันหาวมันเดี๋ยวออกจากคอก เล่มน้ำหนาบ้านจักหน่อยซะก่อน ออกมาเลี้ยงงัวแล้วมันสวยใส่เลี้ยงงัว
ปล่อยก่อนที่ปล่อยก่อน
หน่วยกำจัดหญ้าหน้าบ้าน ให้มันล่ามมันไว้แถวนี้ก่อน ให้มันเล่มน้ำหนาบ้านให้มัน เหียนเหียนก็ยังเสียวไปทางอื่น บ่ทาได้ตัดหญ้ายากได้แบบนี้สบาย แม่ณณาเป็นเด็กเลี้ยงงัวได้มือนี่เอางัวออกปล่อย เอางัวออกอันจากคอกเนี่ยมันอยู่ในคอกระยะมันเท้ามันเปื่อย คอกมันแฉะพร้อม เป็นเด็กเลี้ยงวัว แดดก็ร้อน วิถีคนบ้านนอกเนาะ <laughs> เลี้ยงวัวคนนะสร้างกระสอบหลังคา พ่อบ้าน หลังคามันนั่นหลุดออกแผ่นหนึ่ง ซ่อมเอง เพิ่นมาซ่อมให้แล้วล่ะมันหัก ว่ามีตะขอมันได้หลุดอีกเมื่อคืนนี่ เมื่อคืนลมมาแห้งค่ะ วิถีบ้านๆเลี้ยงงัวเลี้ยงควายไปแต่ละเนาะ หาเห็ดได้จังหน่อยสิไปหาเห็ดได้บัดนี้ หาเห็ดยูคา สวัสดีค่ะ สิพากันไปหาเก็บเห็ด สิพากันไปหาเก็บเห็ดยูคา อันเอางัวเข้าคอกไว้ก่อน <laughs> มื้อเช้ามันเลี้ยงงัว สวยมาบายมาค่ะเป็นหาเก็บเห็ด ณณานอนหลับก็ได้จอบไปเบิ่งเห็ดจะข้าวก่อน เดี๋ยวยังถ่ายใหม่เนาะฮอดซะก่อน เห็นแล้วเห็นแล้วสองดอก สามดอกโอ้ยหลายดอกอยู่พ่อ เอาพ่อมาอัน มาเอาแล้วแล้วแม่สิถ่ายกล้องนี่ สี่ดอก ไปถือกล้องให้เอาต้องตีเอานี่กระตา
เอ๊ะอุ้ยน้ำเด่น
เอาเจ้าของมาใส่เกลือบูดมาอ่ะ
เอาคือบัว เออ
เอาไปเอาไปต้มจักหลายๆน้ำ ต้มเมื่อกินกรุงเทพ นี่คือดอกสวยๆ ได้พ่อ
นี่นี่
นี่ นี่ก็ได้ระวังยานี่
นี่นะ
ได้ละนี่ดิ น้ำกันนี่แหละ พอบ้านย่างก้อนก็บ่เห็นเห็ดพุ่นนะ ย่างน้ำก้น
น้อยดอกมันดำไปสิเห็น
พุ่นนะดอกอันนี้ใหญ่เนี่ย
อืม
ย่างกายอัน เห็ดไปเสย เบิ่งเนี่ยเป็นหมูอยู่อันเหยียบเป็นข้อบิดข้อเบี้ยว อัน จุ่มนี่ ห้าดอกหกดอกย่างกายเสยพอบ้าน เหยียบเป็นข้อบิดไปเนาะ เก็บออกกัน อยู่จุ่มเดียวกันด้วยนี่ มันเป็นสิบดอกแล้วมันนี่ นี่ดอกกำลังงาม นั่งได้ต้มโดนเนาะมันขมเห็ดอันนี้ แต่หักแซ่บ อันนี้ ดอกมันยังงาม ทุกดอก
อืม
เสร็จละ อันนี้มันบ่สวยบ่เอา ดอกมันก็สวย เปิดเบิ่งดูนะยักดอก โอ้ ถ้ามันซื้อก็ สี่สิบพุ่นละนี่กะ เดี๋ยวเมื่อหายาย เฮ็ด ขึ้นมาบ้านซะก่อน อยู่ใกล้ๆเฮือนได้ ป่าใกล้ๆเฮือนเอามื่อให้ยายซะก่อนยังสิไปหาอีกหม่องหนึง นี่เทออกมาแล้ว นี่ละ ยายไปหารอบนึงแล้วก็ได้ซ้ำนี่ละยังสิไปมาอีกกัน ไปเฮา มาปานที่สอง แห้งแห้งไปตะบดนี่ดอกฮะก็ได้สองดอก ลูกชายก็อยากมานำ บ่คือปลานี่ ปลาที่แรกเขาไป กกห้าสี่กกได้บักหลายอันนี้ฮักก็ได้สองดอกปลาบักไง นี่เด้น้องที่เห็นบอ นี่อีกดอกหนึงมีสลองยานี่อีกดอกหนึ่ง นี่สองดอก นี่ไงนี่ไงนี่เด้ นี่เด้ โอ้ยมาหาเห็ดจังไดยังบ่ฮู้จักเห็ดเนาะหั่นนี่เด้ นี่เด้ นี่ แม่สิเคลียร์เบิ่งอีก เขามาปาน ที่สอง ปลาที่แรกไปได้สี่ห้าดอกนี่ งามงาม ดอกบักใหญ่เลย กับดอกน้อยๆนะดอกหนึ่งนู่น ดีอยู่นี่ดอกนี้งามคักดอกบักใหญ่หนึ่ง ไปรอบสอง บ่ได้ก็ดอก รอบแรก ยายเห็นซ่อมตีนไว้ทาละ อันนี้ของยายไปหาอัน รอบที่แรกถมจน จืดแล้วล่ะอันนี้ ซ่อมตีนมันกัน มาร่วมกันแล้ว ปาดตีนแล้ว ได้ซ้ำนี่ละ ต้มได้บัดนี้ แต่ว่ายายเพิ่นไปหาอีกอยู่ สิได้ซ้ำใดเนาะได้บ่บู้ละยายกะ